เราว่าอันเนี้ยห้าบาทเนี่ยมันแปลกสำหรับแบบที่นี่เขาไม่มีไงได้ผลดีแต่จะนานแค่ไหนเราไม่รู้ไงแต่เราก็จะขายแค่นี้แหละเราก็ได้กำไรบาทสองบาทบาทนึงอาศัยขายเยอะ ชื่อป้าออดอายุหกสิบสาม ต้มยำเย็นตาโฟ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวน้ำขายไม่ดีขายประมาณปีนึงโควิดมาสามปีเนี่ยลำบากหมดเลยนานๆจะมาสักคนสองคนไม่มีรายได้อะไรเลยมีรายจ่ายแล้วอยู่แบบต้องระมัดระวังตัวเองอ่ะ ลูกบอกให้สามบาทแม่บอกห้าบาทเถอะเราตั้งห้าบาทอย่างนี้ก็ขายยังเราจะได้อีกสักสองบาทสามบาทมันจะได้อะไรแล้วว่าเราก็เคยขายมามั่งเราก็รู้ไงเราว่าอันเนี้ยห้าบาทเนี่ยมันแปลกสำหรับแบบที่นี่เขาไม่ได้กินไม่มีไงได้ผลดีแต่จะนานแค่ไหนเราไม่รู้ไงแต่เราก็จะขายแค่นี้แหละเราก็ได้กำไรบาทสองบาทบาทนึงอาศัยขายเยอะ ตอนแรกก็คนเยอะแต่ว่าเยอะยังยังไม่ค่อยเท่าไหร่ไงค่อยๆมาค่อยๆมาไม่รู้เหมือนกันแล้วคนมายืนรอบางทีผู้ปกครองจะพาเด็กมากินกันไงกินกี่ชามเขาก็ไม่นั่นไปซื้อชามสามสิบลูกกินไปหน่อยเดียวมันไม่งี้เด็กกินเฮ้ยชามเล็กๆกินเข้าไปชามแล้วก็ชามอีกอะเอ๊ะเสาร์อาทิตย์เนี่ยเด็กจะเยอะมากบางคนเขาไม่กินห้าบาทเขาก็สั่งเลยยี่สิบบาทชามใหญ่ไปมียี่สิบห้ายี่สิบแล้วก็ห้าบาท เปิดเก้าโมงปิดประมาณสามโมงทางเข้าเขาเรียกอะไรนะหนองลานเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็มาเนี่ยนี่เขาเรียกห้าห้องอร่อยนี่ไงป้ายังกินเลยเนี่ยลองกินดูดิเจ้าของยังกินเองเลย <laughs> เยี่ยม